ซ้อมเคียวริสึครับตัวเล็กครับ เป็นแฮนด์เดียว ตัวนี้เป็น SRM 200L นะครับ ก็คือคันเร่งเป็นจะลักษณะกำเบิ้ลนะครับ อันนี้ก็ปรับระยะเร่ง แฮนด์เดี่ยวน้ำหนักเบามากเลยครับ ประมาณ 3 โลกว่าๆ3 โล 8 ขีดประมาณนี้ครับ เหมาะสำหรับงานเล็กๆน้อยๆในบ้านครับ ขายเพียง 3,300 บาทรวมส่งนะครับ 3,300 บาทรวมส่งของแถมก็มีใบมีดสายสะพายครับ ประกัน 100 วัน เครื่องสภาพดีนะ เครื่องใหม่นะ ดูเชือกครับขาวจั่วเลย โอเค ใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสไตล์นี้ก็ ไม่น่าพลาด สภาพดีมากเลย สวย โอเคครับผม สวัสดีครับ